สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา ก็ขอต้อนรับนะครับสู่ การเรียนวิชาเขียนแบบนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ครูทำคลิปมาเพื่อสำหรับกรณีที่นักศึกษาไม่สามารถ นะครับ เข้ามาเรียนในชั้นเรียนได้นะครับ ตามสถานการณ์โควิดเนาะก็เป็นการมองภาพแล้วกัน นะครับ การมองภาพสามมิตินะครับ แล้วก็ การมองภาพฉาย3ด้านนะครับ ทีนี้เรามานั่งคุยกันก่อนลูกก็ขอเริ่มต้นเลยก็คือ การมองภาพ3มิตินะครับ ถ้าเรามีชิ้นงานอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ ภาพ3มิติเราได้คุยกันบ้างแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเกริ่นข้ามเลย ถ้ามีรูป3มิติอยู่หนึ่งรูปอะลูกนะครับตำแหน่งในการมองนะครับ ถ้าไม่ได้มีการกำหนดอะไรนะครับ ถ้ายังไม่ได้มีการกำหนดว่าทิศทางว่าเราจะ ยืนตรงไหนมีลูกศรชี้กำหนดให้เราเนี่ยจำไว้นะครับว่าด้านขวามือของรูปสมมุติตรงนี้เป็นเส้นแกนกลางนะครับไม่สมมุตินะครับนี่คือเส้นแกนกลางของรูปนะครับมีรูปด้านซ้ายด้านขวามือสีเหลืองด้านซ้ายมือสีม่วงนะครับ ไม่พูดถึงตัวเลขแล้วกันนะครับจำไว้นะครับว่าเรากำหนดตรงนี้ด้านสีเหลืองก็คือด้านขวามือเนี่ยตรงนี้ที่ผู้ชายยืนเนี่ยเขากำหนดเป็นภาพด้านหน้า เวลาเราจะมองด้านหน้าเราจะต้องยืนด้านนี้เสมอนะครับ ก็มองไปด้านขวามือ นะครับ ด้านขวามือมองตรงนี้ด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วเขาเรียกว่า front นะครับภาพด้านหน้า เสร็จแล้วยืนที่เดิมนะลูกปลายเท้าเนี่ยวิ่งไปหาเส้นสีเหลืองเนี่ยรูปสีเหลืองนะครับ แล้วก็ก้มลงมาดู นะครับเขาเรียกภาพด้านบน หรือ top นะครับ เพราะฉะนั้นยืนในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยครับเขาเรียก front นะครับ ยืนก้มมาที่ตำแหน่งเดิมเรียกว่า top เขาเรียกด้านหน้าและด้านบน เมื่อมองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ด้านหน้าและด้านบน ให้นักศึกษาถือว่าตรงเนี้ยที่รูปเนี่ยเป็นนาฬิกา นะครับ เป็นเข็มนาฬิกาจุดกึ่งกลางเข็มนาฬิกาอยู่กึ่งกลางนะครับ ให้หมุนวนไปนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเมื่อเจอด้านอีกหนึ่งด้านเผอิญรูปนี้เราเจอด้านสีม่วงนะครับ เพราะฉะนั้นครูทำรูปนะครับ คนที่มองไปก็คือด้านนี้จะกลายเป็นภาพด้านข้างทันที หรือ side นะครับ side คือภาพด้านข้างดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งในการมองนะครับอยากให้นักศึกษาได้ ทราบนะครับว่าเวลาเรามองในภาพ วิชาเขียนแบบเนี่ยหรืองานเขียนแบบทั้งหมดเราจะยึดหลักแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างภาพ isometric นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูต่อนะครับเนาะตรงนี้นะครับ เวลาเรายืนมองตรงนี้เป็นภาพด้านหน้า อันนี้เป็นชิ้นงานครูใส่สีไว้ให้แต่ความเป็นจริงมันไม่มีสีหรอกนะครับ สีให้เราได้ดูง่ายขึ้นนะครับนี่ภาพด้านบน นะครับ นี่ภาพด้านข้าง นะครับนะต่อมาเราก็มาดูครับ เมื่อด้านซ้ายมือเป็นภาพสามมิติและเวลาเรายกออกมานะครับ ด้านขวามือเนี่ยเป็นภาพด้านหน้า ตำแหน่งของภาพฉายนะครับครูวนๆออกมานะครับตำแหน่งวนเนี่ยคือภาพฉายนะครับ ตรงเนี้ยภาพแรกเนี่ยเขาเรียกภาพด้านหน้า เรายกจากภาพสามมิติตรงนี้มันเป็นภาพด้านหน้า ยกอย่างไรเดี๋ยวครูจะใส่สีให้ดู อันนี้ให้รู้ก่อนนะครับ ด้านหน้าเสร็จแล้วภาพ แนวด้านลงมาเนี่ยเป็นภาพด้านบน นะเป็นภาพด้านบนไล่ไหลลงมาเนี่ยนะครับเป็นภาพด้านบนเสร็จแล้วตำแหน่งตรงนี้เป็นภาพด้านข้างเพราะฉะนั้นนะครับในการมองอันนี้ครูเอาภาพมาเทียบให้กันดูนะครับมองจากภาพสามมิติก็ค่อยหมุนไปนะครับมองจากสามมิติเนี่ยมันจะวนมาด้าน ขวาเป็นภาพฉาย นะภาพฉายคือการเอามิติสองด้านนี้ออกมาไว้ตรงนี้นะครับด้านหน้ามิติด้านนี้มาไว้ด้านข้างข้างบนก็มาไว้ตรงนี้จำตำแหน่งไว้นะลูก front top side หน้าบนข้างจำไว้นะครับเราก็จะเรียก front top side ส่วนใหญ่นักศึกษาเรียนไปแล้วเขาจะอาจารย์จะถามอาจารย์ท่านอื่นวิชาอื่นถามว่า front top side นะ front top side ก็ขออนุญาตพูดทับศัพท์นะครับไปเรื่อยๆให้นักศึกษาเคยชินนะครับนะอ่ะเรามาดูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้นักศึกษาได้เรียนเพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้นักศึกษาได้ทำแบบฝึกหัดออนไลน์ นะครับสำหรับในการเรียนชุดนี้นะครับเราลองมาดู รูปมันจะเป็นแบบนี้ลูกแต่เวลาชุดฝึกของครูเนี่ยให้นักศึกษาได้ดูเนี่ยนะครับ นักศึกษาก็ครูจะใส่ตัวเลขเป็นระนาบให้เราดู นะครับในกรณีนี้ต้องแจ้งสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ คือเราเรียนเบื้องต้น ในชั้นเรียนบ้างแล้ว นะครับแต่สำหรับบางชั่วโมงที่ไม่สามารถเข้าได้ก็เลยต้องเอาตัวนี้เป็นตัวเสริมให้นะครับนะเอาเรามาดู เราจะมาไล่มิติกัน นะครับไล่มิติกันที่ภาพ สามมิติตรงนี้ครูก็ค่อยวนไปนะครับค่อยๆวนไปเราก็จะมาดูว่าเราเห็นอะไรบ้างในภาพฉาย3รูปนี้ นะในภาพฉาย3รูปนี้เราก็มาดู ปุ๊บถ้าเรามองที่ภาพด้านหน้า นะครับเราก็จะมาคุยที่ภาพด้านหน้านี่นะลูกเนี่ยนะเลข2กับเลข4นี่นะอันนี้เขาเฉลยมาแล้วลูกแต่ว่าครูจะทำให้ดูครูจะใส่สีให้ดูให้ดูง่ายขึ้นนักศึกษาก็ดูนะครับนี่คุณเห็นอะไรก่อนเห็นอะไรเป็นรูปทรงอะไรเป็นตัว L ใช่ไหมเป็นรูปทรงเดียวกันไหมคุณก็ค่อยๆเอามาเขียนตรงนี้ นะครับอันนี้ผมใส่สีให้ดูว่าเวลาเรายกเวลาเรามองจากภาพสามมิติเป็นภาพฉายเนี่ยเลข4มันคือตำแหน่งนี้ มองต่อไปอีกคุณเห็นอะไรอีกครับมองเข้าไปคุณเห็นไหมครับมองเห็นเห็นเลข2ลูกใช่ไหมครับเห็นเลข2อยู่ในตำแหน่งไหนอยู่บนหัวเลข4ด้านขวามือดูที่ตรงนี้ได้ไหมครับเราลองมาดูมันใช่ไหมผมก็ใส่สีดูเห็นไหมครับ ที่ทามันไปเราเห็นเป็นสามมิติครับเราเห็นตื้นลึกหนาบางนะครับแต่ว่าในรูปจริงๆเรามองไม่เห็น เวลามาเขียนกระดาษแผ่นเดียวเรามองไม่เห็นลูกเราก็จะเป็นระนาบเข้าไปจริงๆนักศึกษาลองดูระหว่าง4กับ2ที่คุยอยู่ตรงนี้อยู่นะ4กับ2จริงๆ2กับ4มันอยู่คนละที่กันนะครับ2มันมุมลึกเข้าไปอีกหรือ4มันยื่นออกมาจากหน้าจออีก นะครับเราต้องมองเข้าใจตรงนี้นะครับอันนี้คือภาพด้านหน้านะเสร็จแล้วครับปุ๊บมาที่ภาพด้านบน เรามอง2กับ4ไปแล้วลูกแต่ครูตัดสีออกมาแล้วจะได้ดูว่าถ้าเรายืนที่เดิมแล้วลูกแล้วเราก้มมองล่ะเราก้มมองเราเห็นอะไรก่อนลูก เราเห็นเลข1ใช่ไหมตำแหน่งไหนเลข1เนี่ยอยู่ขวามุมขวาบน นะครับก็ลองมาดูปุ๊บเห็นไหมครับครูใส่เป็นสีแดงให้เห็นไหมครับ1ขวามือบนคุณก็ก้มอีกเห็นอะไรอีกเห็นเลข3ครับ เลข3อยู่ที่เลข3อยู่ไหนเอาตำแหน่ง ขวาล่างสีฟ้าผมใส่เลขให้ดูเห็นไหมครับเมื่อเลข1กับ3ได้ลำดับออกมาแล้วคุณเห็นอะไรครับอ๋อเห็นเลข6เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าเรายืนมองตรงนี้มันจะเป็นแนวตั้งขนานกับชิ้นงานมานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับลองดูนะค่อยๆดูนะครับค่อยๆไปได้แล้วครับนะครับได้รูปด้านหน้าได้รูปด้าน บนมาต่อด้านข้างนะครับ คุณใส่สีให้ดูไหมครับเราดู2กับ4ไปแล้วนะเราดู2กับ4ไปแล้วผมมาใส่ให้ปุ๊บ เหลือภาพอะไรครับด้านหน้าด้านบนเหลือภาพด้านข้างเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกามาใช่ไหมครับมันก็จะมาโผล่ด้านซ้ายหมุนตามเข็มนาฬิกาโผล่ด้านซ้ายด้านซ้ายก็เลื่อนมาปุ๊บคนมายืนด้านนี้แล้วเห็นอะไรลูก ภาพก็ยังอยู่ด้านนี้ครับขวามือบนเมื่อกี้เราใช้ไป2ภาพย้อนกลับแล้วลูกเราใช้ตรงนี้ไปแล้วที่ภาพฉายนะครับเราใช้2รูปไปแล้วด้านหน้าและด้านบนเหลือด้านข้างเราก็มาดูครับปุ๊บเราเห็นอะไรก่อนผมจะพูดว่าเห็นอะไรก่อนผมไม่ได้พูดว่าสูงหรือต่ำนะครับเราเห็นอะไรก่อนเห็นเลข7ใช่ไหมลูกเห็นเลข7ใช่ไหมครับเลข7เป็นแบบไหนสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนตรงไหมเนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนตรงกับเลข7ไหมใช่ไหมนะครับเราก็มาลองดูอ้าวใช่ผมใส่เป็นสีม่วงให้ดู มองลึกเข้าไปอีกเราไม่เห็น6หรอกครับแต่เรารู้ว่าเส้นขอบเนี่ยเส้นขอบเนี่ยเส้นขอบเนี่ยเลื่อนเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นฐานของเลข5เลข5เป็นตัวอะไรตัว L กลับด้าน นักศึกษาก็มาดูเลื่อนกลับไปปุ๊บเป็นเลข5มันก็เป็นชิ้นงานชิ้นนี้เลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการมองภาพอยากให้นักศึกษาย้อนกลับดูนะบุคลิกครูเรื่อยๆเนี่ยนะครับว่าเวลาการมองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบนมองอย่างไรเห็นไหมครับเดี๋ยวครูใส่สีไม่ให้ นะครับเพราะฉะนั้นลองมองดูนะครับเมื่อเราเห็นภาพทั้งหมด front นะครับ front คือด้านหน้า top คือยืนด้านหน้านี่แหละแล้วก้มหัวก็มาเสมือนว่าเราสูงกว่าชิ้นงานแล้วก้มมามองมาตรงๆนะครับปลายเท้าเราก็ยังอยู่ที่สีเหลืองอยู่ตามลูกศรนี้นะครับเมื่อมอง front กับ top เสร็จแล้วก็เราก็วนมาด้าน side วนตามเข็มนาฬิกากรณีที่ เขากำหนดไม่ได้กำหนดนะครับโทษทีเขาไม่ได้กำหนดนะเราก็จะยืนตรงนี้ครูวงอยู่นี้นะครับ แต่ถ้าเขากำหนดตรงนี้ด้านซ้ายสมมุตินะครับตรงนี้ด้านซ้าย เป็นภาพด้านหน้าเขาบอกกำหนดเลข7เป็นภาพด้านหน้าลูกก็ต้องวนมาทางนี้นะลูก นะครับการมองภาพฉายมุมที่1นะครับลูกก็ต้องวนมาทางนี้ก็ต้องจินตนาการว่าฝั่งนี้รูปร่างเป็นยังไง ไม่สามารถย้อนกลับมามุมนี้ได้ย้อนฟังครูดีๆนะลูก นะครับถึงรูปมันจะเห็นชัดด้านขวามือก็จริงนะลูกแต่ว่ามันย้อนกลับมาไม่ได้ตามกฎเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองภาพสามมิติหรือมองภาพฉายนะครับมันเป็นมาตรฐานทั่วโลก ที่เราใช้กันนะครับเพราะฉะนั้นให้นักศึกษาทำความเข้าใจในการมองนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปเนาะต่อมาเรามาดูชิ้นงานครูมาดูชิ้นงาน นะครับในรูปนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่าง ในการมองภาพสามมิตินะครับอันนี้รูปยากหน่อยเริ่มรูปยากสังเกตรูปนี้นะครับรูปตัวอย่างก็มี A B C D E F G H I นะครับเขาบอกว่ากำหนดมาอย่างนี้ลูกในตัวอย่างนี้ลูกนะครับด้านขวามือเนี่ยเป็นตารางให้นักศึกษากรอกนะครับทีนี้เนี่ย ในแบบฝึกหัดจริงๆครูมีให้นักศึกษากรอกแต่ว่าเราเรียนออนไลน์ก็เดี๋ยวครูยกตัวอย่างนี้ไปแล้วก็นักศึกษาไปทำงาน นะครับในลิงก์ออนไลน์ที่ครูให้ทำเป็นรูปคล้ายๆแบบนี้ก็ไปเติมแบบนี้แหละนะครับนะเดี๋ยวครูจะแจ้งให้ตอนท้ายชั่วโมงนะครับก็เราก็มาดูเขากำหนดมาว่าในรูปนี้ครับ area ในดูตารางนะครับตารางคำถามนะ area ให้มอง A B C D F จนถึง I เนี่ยให้มองที่ front ก่อนลูก front คือภาพด้านไหนด้านหน้าลูกยืนตัว A เนี่ยหน้า A เนี่ยลูกยืนปุ๊บ ตัว A เนี่ยที่ภาพด้านหน้า ลูกเห็นเป็นเลขอะไร เห็นเป็นเลขอะไรพอมอง A เสร็จ B เป็นเลขอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นครูจะทำตัวอย่างให้ดูไปพร้อมๆกันเรามาดูถ้ายืนที่ภาพด้านหน้าคือมุมขวามือนะค่อยๆย้ำนะลูกต้องยืนให้ตรงนะภาพด้านหน้ายืนตรงนี้นะครับวันนี้ครูไม่มีตัวอย่างคนให้นะครับภาพด้านบนก็จะต้องก้มมองนะครับส่วนภาพด้านข้างก็เดินมาทาง G จำได้เนาะเพราะฉะนั้นครูเริ่ม รูปที่1 A เราจะมองตามแนวตั้งเราจะตอบตามแนวตั้ง A ยืนตรงนี้ได้รูปเนี้ย เขาใส่ตัวเลขมา1ถึง9อ่ะตรงกับเลขอะไร นะครับเราก็มานั่งมองค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูตรงกับเลขอะไรเราก็เลื่อนมาดูปุ๊บ นะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคุณเลื่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณดูรูปแป๊บหนึ่ง ดูรูปนี้นะครับ A ตรงกับเลขอะไรเฉลยตรงกับเลขหนึ่งเลขหนึ่งยังไงครับก็เฉลยว่าเลขหนึ่งยังไงดูสิครับ A ตรงกับเลขหนึ่งเลขหนึ่งคือตรงนี้ลูก ในตัวอย่างตรงนี้มันเป็นเลขหนึ่งครูจะไปช้าๆนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่ทันก็กอดูนะครับตรงกับเลขหนึ่งยังไงใส่สีให้ดูเห็นไหม มันคือตัวทีตะแคงใส่เป็นสีแดงให้นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ตะแคงออกไป นะครับส่วนเส้นประคือเส้นขอบด้านหลังลูก นะครับเส้นขอบด้านหลัง มันโดนบังครับมันโดนบดบังเลยแถวๆเนี้ยมันโดนบดบังครับดูตามเมาส์หวยทันนะลูกนะไม่ทันกอนะครับมันโดนบดบังเพราะฉะนั้นนักศึกษาครับเส้นที่โดนบังหรือขอบที่โดนบังนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะกำหนดให้เป็นเส้นประ โอเคไหมครับเห็นไหมครับเป็นตัวทีเหมือนกันเนาะคำตอบรูปนี้ก็กลายเป็น เลขหนึ่งครูก็ใส่เลขหนึ่งยืนที่เดิม ผ่านไปมาดู B box สิลูกมาดู B box สิ B box ถ้าเราเห็นเป็นไงเอามันอยู่หลังตัวทีนี่ดูสิครับมันลากไปยังไงลากไปไงรูปทรงเป็นยังไงมันอยู่อย่างเงี้ยครับอาจารย์เห็นไหมครับเห็นเมาส์ไหมนะครับนักศึกษาก็วิ่งไปมาดู B box ปุ๊บครูเฉลยให้ดูมันตรงกับเลข2นี่ไงเลข2อยู่นี่เราดูแค่วงนี้นะครับ position ด้านหน้าอย่างเดียว นะครับภาพฉายที่ภาพด้านหน้าอย่างเดียวดูตรงกับเลข2นะครับเราก็เลื่อนมาปุ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูทรงมันนะครับมีขอบเห็นครับเห็นสีน้ำเงินนะครูทำสีน้ำเงินให้ดูนะครับแต่ความเป็นจริงเวลาเราเขียนรูปเราไม่เห็นนะลูกเห็นไหมครับตรงเนี้ย นะครับมันมีขอบมีสันอยู่แต่ความเป็นจริงที่เราเขียนมารูปตรงเนี้ยมันไม่มีเส้นให้เห็นเห็นไหมครับมันไม่เห็นลูกต้องจินตนาการให้ดูว่าเส้นมันมารับกันยังไงมันก็กลายเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นพื้นหลังครูใส่สีให้ดูนะครับเป็นสีอะไรครับสีเหลืองใช่ไหมครับเป็นสีเหลืองตรงนี้ก็เป็น B box นี่เองครับในการมองค่อยๆนะเดี๋ยวเราก็ลบ B box ออกมาเป็น C cat แมว อ้าวเรามาดูปุ๊บ C ตรงกับเลขอะไรลูกเอา C อยู่ตรงนี้ถ้าเรายืนมองตรงนี้เรายืนมองตรงนี้เราเห็นไหมไม่เห็นครับมันต้องชี้ลงไง เนี่ยอยู่ตรงนี้ C ตำแหน่งนี้มันมี8กับ9ให้ดูแต่ลูกก็ต้องดูมิตินะครับว่า อันไหนอยู่ลึกอันไหนอยู่กว้างอะไรอยู่ตรงกลางอะไรอยู่ตรงข้างนะครับภาพตรงนี้ก็ ชี้ position ออกมาจางครับทำไมไม่เป็นเลข8ดูสังเกตครับทำไมไม่เป็นเลข9เลข8มันชี้ขอบมาด้านนี้เห็นไหมครับด้านหลังคือชิ้นงานชิ้นนี้หัว B เนี่ยนะครับมันมีแค่นี้เองเราชี้เลข8ขอบมาฝั่งนี้ก็ลองดูเขาชี้ด้วยนะอันนี้ทำความเข้าใจดีๆนะนะครับก็ไปดูเนาะอ่ะ B C cat แมวตรงกับ8 8ตรงไหนครับดูลูก ตรงนี้ลูก เห็นไหมครับเขาชี้ตรงนี้เนาะอ่านอันเส้นอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับเนื่องจากครูใส่สีเข้าไปแล้วก็นักศึกษาคงมองไม่ชัดนี่เลข8นะครับตรงกับ C นะC เสร็จ D dog ลูกอันเนี้ยเพิ่งเห็นชัดมีข้างเนี้ย8เสร็จเป็น9ครับอาจารย์ใช่ครับถูกต้อง นี่ไงครับ9ตรงไหนนี่ไง โทษทีนะครับเรื่องสีตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปแก้ให้9นะครับต่อไป D dog เสร็จใช่ไหม E นี่ E ตรงนี้ก็เป็นมุมสูงอีกแต่ดูดิครับมันอยู่ระดับต่ำดูลูกศรมันชี้นะลูกดูลูกศรมันชี้นะครับดูลูกศรมันชี้ดูให้ดีลูกมันชี้ลงอย่างนี้ถึงมันจะหักศอกนะครับผู้เขียนก็อาจจะเขียนให้ดูง่ายหน่อยนะครับมันก็เลยเรียนก็ดูลูกศรให้ดีๆนะครับนะก็ ตำแหน่งที่5ตรงไหนนี่ไงเห็นไหมครับนี่ตัว E เห็นไหมครับก็มีเสียงแทรกหน่อยนะครับเรา record กันตอนที่เพื่อนๆก็ฝึกอีกวิชานึงอยู่ นะครับก็มีเสียงปนนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร ถือว่ามีสีสันหน่อยอ่ะมาต่อครับลูก E ตรงกับเลข5 F แล้วลูก F อยู่ไหนมาดูนะครับค่อยๆไล่ไป F ปุ๊บตรงกับเลขอะไรมันอยู่ด้านบนอีก F ตรงกับเลข4เลข4 4ยังไงครับนี่ไง F อ้าวเห็นไหมมีเส้นโผล่มาแล้วรูปจริงๆมันไม่มีเส้นโผล่นะครับกูทำให้เห็นปุ๊บ นะครับเส้นที่บนบางอ่ะมันมีขอบมีเหลี่ยมนะรูปจริงๆมีขอบมีเหลี่ยมนะครับมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ F อ้าวต่อมา ปุ๊บ G ตรงกับเลขอะไร3ครับมองตรงนี้ G ตรงนี้เห็นไหม มันเป็นภาพด้านข้างไงครับคุณต้องยืนอยู่ตรงนี้นะยืนอยู่หน้า A ตลอดเวลาเลยรูปเนี้ยยืนอยู่หน้า A ตลอดเวลานะครับ ได้ G แล้วมา H H อยู่ตรงไหนลูก H อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับมองไม่เห็นหรอกแต่เราชี้เอาข้างๆให้ดู นี่มันคือ H ลูกนี่มาทั้งระนาบเลยผมพยายามชี้อยู่ H เนี่ยสีแดงเนี่ยทั้งระนาบเลยตรงกับเลข6นะครับปุ๊บ ต่อไป I สุดท้ายลูกตรงกับเลขอะไรเลข7ตรงไหนผนังที่โดนบังลูกผนังที่โดนบังนี่ไง นะครับแต่ถ้ายืนมองผ่าน A เนี่ยผนัง A เสา A มันจะบังอยู่ใช่ไหมครับมันก็เลยเห็นเป็นเส้น ชี้ไปผนังที่เส้นอะไรลูกเส้นประ นะครับเป็นขอบนี้พอดีเนี่ยขอบนี้นะลูกขอบนี้ขอบนี้นะครับมันก็จะวิ่งมาตรงนี้พอดีนี่ภาพด้านหน้าไปแล้ว เสร็จแล้วเรามาดูต่อลูกภาพด้านบนด้าน top นะด้านบนนะด้าน top นะด้าน top เพราะฉะนั้นยืนที่เดิมลูกยืนที่เดิม ยืนที่เดิมนะยืนที่ A แต่ก้มมอง เราอยู่บนฟ้าลูกเราก้มลงมามองที่ชิ้นงาน นะครับเรามาดูที่เห็น A ไหมเพราะฉะนั้นเราใช้รูปนี้ลูก เราใช้รูปนี้นะรูปตั้งแต่10จนถึงเลข18เราก็มาดูได้อะไรดูภาพนะครับ A อยู่ตรงนี้ A อยู่นี้เขาชี้ตรงไหนลูกคำตอบ14ยังไงครับ นี่ไงนะครับ A 14นะครับ A ครูข้ามได้ไงเนี่ย A อ่ะ โทษทีนะครับสีกูหายเหรอ ก็ขออนุญาตข้ามนะครับอาจจะผิดนะครับA คุณลืมใส่สีไปเนาะ A ตรงกับเลข14นะครับต่อมา B นะครับตรงกับเลข17 17ยังไงนี่ครับ นะขอโทษที A ลืมใส่ลูกนี้ไปครับเมื่อกี้นะตรงกับเลข17นะครับเห็นไหมเวลาลูกศรชี้นะตรงนี้นะลูก17นะดูให้ทันนะลูกนะเดิมเป็นแบบนี้ดูตรงนี้ B เห็นไหมครับตอนแรกเราเห็นนะแต่ถ้าเรายืนก้มมามันอยู่ปลายเท้าเราขนาดกระเท้าเราเมื่อเราก้มหัวปุ๊บเหมือนเรามองหน้าอกเราเรามองไม่เห็นหรอก ถ้ามองจากบนฟ้าเราเห็นเป็นสันตรงๆไปเฉยๆจนถึงในปลายเท้าเราคล้ายๆกัน นะครับ C ทีนี้ C เห็นชัดแล้วลูก C อยู่ตรงไหนตรงกับเลข10ครับอ้าวดูเห็นไหมครับครูไปเร็วหน่อยเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการอัดคลิปจะได้ไม่นานสำหรับพวกเรา C นะครับต่อไป D dog ตรงกับเลข12ครับไหนดูดิอ้าวก็ตรงนี้ครับดูทิศทางนะดูให้ดีนะลูกไม่เข้าใจกอไปกอมาเรื่อยๆนะครับ D เสร็จปุ๊บ E elephant ล่ะ อ้าวนี่ครับผมดู E นะ ต่อไป E F ล่ะ F ตรงกับเลข13ครูไล่ไปนะดูทรงนะลูกถ้าเรามองด้านบนเราจะเห็นตรงนี้เห็นเป็นตัว U คว่ำเนาะแต่ตรงนี้เห็นไหมครับมันโดนบังนะครับด้วยเสา A นะครับ CHA บังหมดเลยนะครับแต่รูปจริงๆเราเห็นไหมครับมันเป็นมิติแบบนี้อ้าว F แล้วนะครับ G มาดู G ตรงกับเลข16ไหน G กับเลข16 G ตรงไหนดูซิเนี่ยตรงแดงเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นหรอกยังไงก็ยังมองไม่เห็นเพราะมันเป็นสันขนานอยู่ขนานสายตาเรานะครับต่อไป H ตรงกับเลข15ไหน15 H อยู่ยังไงผนังนี้มันไม่เห็นหรอกมันก็ชี้มาด้านข้าง นะครับชี้มาด้านข้างนี่เห็นไหมครับ H นะต่อไปอันสุดท้ายลูกที่ภาพด้านบน I อยู่ไหน I ก็เป็นผนังข้างลูกแต่มันอยู่ด้านบนเห็นไหมครับตรงกับเลข 18อ่ะเรียบร้อยภาพด้านหน้าด้านบนต่อไปด้านข้างจำได้ไหมครับยืนที่เดิมจะมองด้านข้างให้หมุนตามเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นตามเข็มนาฬิกามันจะมายืนดูที่ตัว G ใช่ไหมครับเราก็มาไล่ที่ภาพด้านข้างจำดีๆนะภาพด้านข้างมิติจะอยู่ด้านหน้าด้านบนด้านข้าง3รูปนี้ นะครับจะเป็นมาตรฐานเลยนะครับอันนี้วันนี้เรามองกันก่อนส่วนการวางรูปยังไงเดี๋ยวกูจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับในการเขียนในการสร้างเนาะเราก็มาดู ภาพด้านข้างละตัวเลขอะตั้งแต่19ถึง27ดู19ถึง27นะเราก็มาดู A ล่ะคราวนี้ A ตรงกับเลข27ก็ยืนตรงหน้า19เนี่ยลูกอันนี้รูปนี้ตรงหน้า19มันก็คือ G อ่ะตรงหน้า19เพราะฉะนั้นชี้ A เราไม่เห็นตัว A หรอกเราไม่เห็นตัวเป็นรูปตัว T แต่เรารู้เป็นผนังเป็นแบบไหน มันก็คือตัว A ตัวนี้ครับปึ๊บใส่เข้าไปเห็นไหมครับนี่คือ A นะ แต่เราไม่เห็นแล้วมันเป็นตัว T แต่รู้ว่ามันอยู่ด้านข้างเมื่อยืนที่ภาพด้านข้างแล้ว B ล่ะ B ก็ไม่เห็น แต่รู้ว่ามันชี้อยู่แต่ผนังที่2เนี่ยก็คือ24 C ล่ะ C ก็ไม่เห็นมันอยู่บนหัวครับ C มันอยู่บนหัวยังไงก็มองไม่เห็นชี้ด้วยเลขอะไรในมิติมันจะเหมือนกันครับเรายืนด้านนี้ C มันอยู่ฝั่งขวามือเราตรงนี้ก็ต้องอยู่ฝั่งขวามือจริงๆพอ C เป็น26 D dog ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับมันต้องเป็นเลข23แน่นอน24ชี้ออกข้างนะลูกดูดีๆนะครับในคลิปกูอาจจะชัดไม่ชัดไม่แน่ใจเรื่องความละเอียดของกล้องนะครับเนาะแต่จริงๆแล้ว D dog ก็คือเลขที่23นะลูกอ้าว D dog สีแดงมาใส่สีแดงหมดแล้วให้ชี้แต่ละอันแต่ละอัน นะครับ D dog นะเป็นสีแดงชี้ตรงนี้นะ23นะลูกนะบนผนังถ้าเราพูดถึงเป็นนั้นก็เพดานไม่เพดานไม่หลังตู้ก็หลังตึกแล้วกันถ้าเรียน onsite ก็จะรู้เปรียบเทียบอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นมาดูกันต่อ E แล้วลูก E ก็เป็นผนังอยู่เหมือนกันเลขที่22ครับ ไหน22ไหนอ้าวนี่ไงผนัง E ครับ เนาะผนัง E อ๋อยังอยู่สูงอยู่อีกระดับนึงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นไล่กันมานะครับ F ล่ะ F 25ไหน F อ่ะ F ก็เป็นผนังพื้นเหมือนกัน ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็กลายเป็น25เป็นผนังเดียวกัน นะครับนะอ้าวมาดูต่อ G 19อันนี้เห็นแล้วอันนี้ G เห็นเรายืนตรงเนี้ยเราเห็นเลข19เป๊ะๆเลย19เป๊ะๆเลยปึ๊บ H เท่ากับเท่าไหร่ H อยู่ไหนเห็นชัดเจนเลยลูกถ้ายืนอยู่กับ G เนี่ย H นี่ก็คือตรงนี้เลยนะครับ H อยู่ตรงนี้เลยเลขที่เท่าไหร่ นะครับ20เห็นไหมครับนี่ H คือ20นี่คือการมองนะครับนี่คือการมอง นะครับปุ๊บสุดท้ายลูก I คือ21ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ I คือ21เพราะฉะนั้นเนี่ย โทษทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองภาพสามมิติมันแบ่งเป็น front top side นะครับนักศึกษาก็ดูตัวอย่างที่ครูได้ลงคลิปตรงนี้นะครับก็ไม่อยากจะให้มันยาวก็ค่อยๆไล่กันมานะครับค่อยๆไล่กันมาดูว่า เรามองเห็นชัดหรือไม่ชัดนะครับแล้วมองแล้วเข้าใจหรือไม่ก็พยายามทบทวนมาอันนี้เป็นครั้งแรกในการเริ่มเรียนนะครับหัดนักศึกษาให้ได้มองให้ทำความเข้าใจของรูปก่อนว่าเวลามองเป็นยังไงทิศทางที่เรากำหนดเป็นอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูยกตัวอย่างครูย้อนกลับไปยกตัวอย่าง เอารูปไหนเดียเอารูป F ก็ได้ ครูย้อนกลับไป ดู F เพราะฉะนั้นเวลาทิศทางในการมอง F ครูขอยกตัวอย่างนะลูกดูนะครับดูนะ ดูในบรรทัดนี้นะลูกบรรทัดเนี้ยครูเขียนไม่ได้เนาะครูไม่แน่ใจว่ามันเขียนได้หรือเปล่า อ๋อถ้าสร้างไปปุ๊บเนี่ย ครูลองดูนะลูกเป็นสีแดงดู F เนี่ยลูก ดู F นะครับเห็นไหมดู F นะภาพด้านหน้าลูกภาพด้านหน้าเป็นอะไรลูกฟอนต์ภาพด้านหน้าเป็นในรูปเดียวกันภาพด้านหน้ามันตรงกับเลข4เพราะมันมองตรงนี้ เอาตัวที่เอากลับไปก่อนนะครับ reverse ได้ไหมเนี่ย โอ้ reverse ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร กูหาไม่เจอนะลูกภาพด้านหน้าเรามองตรงนี้ลูก มันคือเลข4ภาพด้านบนล่ะมันคือเลข13นะครับเสร็จแล้วมาภาพด้านข้างล่ะมันก็ยังเป็นเลข25อยู่ใช่ไหมครับ นะครับ25อยู่มันก็ตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้นสังเกตดูไหมครับว่า <coughs> ทิศทางในการมองด้านหน้าบนมันก็คือบน มันเห็น4มันเห็น25นะครับแต่ถ้ามองมาข้างบนถึงจะเห็นเป็นเลข13ก็มันเป็นตำแหน่งเดียวกันนะลูกในรูปเดียวกันนักศึกษาลองไล่กันมองในรูปนี้นะกูยกตัวอย่างนี้ให้ดูแล้วกันแล้วก็ ไปลองหัดดูนะครับเนาะสำหรับ นี้ที่ครูอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรูปตัวอย่างที่ครูให้ดูเนี่ยก็ลองดูนะครับว่านักศึกษาจะมองไง นะครับทีนี้นะครับนักศึกษาสำหรับผู้ที่เรียนกับครูนะครับสำหรับผู้ที่มาศึกษาดูก็เอาเป็นตัวอย่างแล้วกันครับนะครับส่วนใครที่เรียนกับครูนะครับ ในวันนี้เลยอ่ะถ้าจะออนในวันนี้นะครับหรือต่างๆนานาก็เดี๋ยวในวันอื่นๆนะครับหลังจากดูคลิปนี้เสร็จ นะครับครูจะมี นะครับมีข้อสอบให้นักศึกษาได้ทำ นะครับตามลิงก์นะครับตามลิงก์ในกลุ่มไลน์ นะครับตามลิงก์ในกลุ่มไลน์เลยนะครับเนาะนะครับก็ลองทดสอบดู2ตัว2ข้อลูก2ข้อข้อละประมาณ25เอาโทษดี2 เรื่อง เรื่องละ25ข้อกับ27ข้อนักศึกษาก็มองตามทิศทางทีนี้ สำหรับ ข้อสอบนะลูกบังคับให้มองตามทิศทางนะครับสำหรับนักศึกษาปวสนะครับเฉลยจะเป็น2แบบ สำหรับนักศึกษาปวสเวลาลูกศรชี้ด้านไหนก็แล้วแต่ชี้ด้านบนอย่างนี้ดีกว่าครับบังคับให้ยืนมอง ที่ภาพ ด้านหน้านะครับ ทิศทางตามภาพด้านหน้าเลยนะครับ เป็นข้อคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เรียนกับครูก็ มีโอกาสได้ทดสอบก็ลองดูนะครับครูให้เฉลยเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ดูคลิปไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ รอดูลิงก์นะครับ รอดูลิงก์ที่ครูจ่ายให้ไปนะครับ ก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็สำหรับการเรียนการสอนที่ การเรียนการสอนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับครูจะแก้สถานการณ์ก็คือ ถ้ามันไม่ทันจริงๆก็คงจะเป็นคลิปแบบนี้นะครับ และนักศึกษาก็คงจะต้องไปทำ นะครับ แบบฝึกหัด นะครับ แบบทดสอบที่ครูแจกให้นะครับ เพื่อเป็นการ เตรียมความพร้อมนะครับ ในการทำงานจริง ๆนะครับ ส่วนใครที่เรียนปกติออกไปแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถดูคลิปนี้ได้ ก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็เรามาดูอีกทีว่า สัปดาห์หน้า นะครับ ในคลิปจะเป็นเรื่องอะไรต่อ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยนักศึกษาสามารถพิมพ์ชื่อครูนะครับ แล้วก็ไล่ตามได้เนื่องจากเป็นคลิปที่สอนในช่วงออนไลน์เยอะพอสมควรในบางเรื่องก็ไม่ได้สอนนะครับ เนื่องจากสามารถออนไลน์ได้ onsite ได้นะครับนะก็ฝากพวกเรานะครับ ช่วยกันดู วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใน ห้องปกติก็เจอในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับการสั่งงานนะครับ และการตรวจคะแนนเนาะสำหรับใครที่ต้องการรู้เพิ่มเติมก็ดูในนี้ต่อไป วันนี้ขอบคุณมากทุกคนครับ